ผม
ทำแบบนี้ได้
จะพามาดูฮะฟ้าเอมฮะช่องดัง TikTok ฮะดูฮะ เจอครั้งแรกฮะโอ้โหดูฮะ จะพามาแป๊บนึงนะครับ นี่คือช่องไอฮะ ไอหันหน้ามาหน่อยฮะนี่คือช่องไอฮะลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับนี่ก็ช่องเอมฮะดูฮะช่องเอมฮะช่องเล่นเอฟ
ไอ
TikTok ฮะชื่อว่า เอ็ม เอ็น เจ ฮะไม่ใช่ เอ็ม เอ็น เจ นะครับเอมฮะ
ไอ
เอ็ม เอ็น เจ ฮะ ดูฮะนี่แหละ
ช่องไอ
ใครอยากเห็นหน้าผมก็คอมเมนต์มาเลยครับถ้าใครอยากเห็นหน้าผมก็คอมเมนต์มาฮะ ใครอยากเห็นหน้าผมขอหนึ่งล้าน sub ก่อนฮะ ขอขอแค่พัน sub ก็พอฮะใครอยากเห็นหน้าผมขอแค่พัน
พี่
sub ก็พอฮะถึงจะเห็นหน้าผมฮะ ใครอยากขอให้พัน sub ถึงจะเห็นหน้าผมก็พอฮะ
นี่ค่ะ
ยี่ทำไมไม่ถึงพัน sub เอ็มจะเห็นหน้าผมทำไมไม่เห็น
<laughs> รูลิงเกาะหน้าค่ะลิงเกาะเสาค่ะ
ไอ้ที่กายาอะเยม ถึงนะให้มันถึงพัน sub พอดิ
ออา
เอาครึ่งหน้าก็พอฮะ
อไอ
มา
<laughs>
มาเหอะ มามา อย่าถ่ายเอามาไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องไปเลยไอ้น้องรู้ไหมกูกูบอกว่าถ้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 ามีสองไลค์ถ้ามีสองไลค์กูจะร้องเพลงให้ดูแล้วกันนะ
นี่ค่ะป๋าจำตะบัดแต่
เออพอพอแล้วพอแล้วจะมีแล้ว มาเหอะมาเหอะเออ
แล้วท่านผู้ชม
เนี่ยยังไม่มีใครเห็นครึ่งหน้าผมเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าช่องช่องผมช่องช่องผมชื่อว่าช่องผมชื่อว่าไอนะถ้าถ้าถึงถ้าผมผมเลือกแค่สองผมเลือกแค่สองไลน์ฮะ
ผมช่องช่องแต่ช่องผมชื่อว่าน้องฮะแค่น้องเฉยๆฮะพิมพ์แค่นี้แหละฮะ ดูฮะช่องเอมฮะก็ช่องไอฮะ
ผมขอแค่สองไลน์ก็พอฮะผมผม
ช่องไอชื่อว่าช่องนางทิพย์ทุนชัยสงฆ์ฮะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ช่องไอนะฮะเออถ้าสองสองไลน์ผม
ปะอาจจะตะปะแท็กซี่คุณค่ะ
เดี๋ยวผมลองเพลงให้ดูฮะสองไลน์ก็พอฮะช่องปลาไอฮะ ไปแล้วบาย
ถ้าใครถ้าใครถ้าใครอยากเห็นหน้าผมยังชัดขอหนึ่งพันไลค์ก็พอฮะ เนี่ยไม่มีใครเห็นหน้าผมได้ฮะผมจะไปแล้ว
อ้าวพี่
ไม่เห็นนะเราเห็นได้เนาะ
สองคนนี้สองคนที่เป็นตะสองคนที่เป็นตากล้องเนี่ยมีช่องเนี่ยเห็นหน้าผมเคยเห็นหน้าผมแล้วฮะ
มาดูช่องเรากันนะคะนี่ค่ะ
ช่องฮะช่องเขานะฮะ
นี่คือช่องของเรานะคะนี่นี่
อ่ะฮะ
เห็นไหมนี่ นี่มาดูอันนี้เราอัดเสียงค่ะ เราอัดเสียงของเราเอง โอ้ยไอ้ตัวเล็กของเขาว่าโตเต็มไว้ที่เท่านั้นพูดจริงๆนะคะ
มันไม่ ดู
ดูค่ะดูเพื่อนเราสิ
ช่องช่อง
ดู
ช่องช่องป่าไอ้นะช่องป่าไอ้
เรากำลังอัดคลิปอยู่เพื่อนเรามันอันนี้ค่ะ
สิบสองผมขอให้สองไลค์ ผมจะร้องเพลงให้ดูเพราะๆเลยฮะ
ดูค่ะเพื่อนเราอ่ะ
บ๊ายบาย
นี่คือช่องของเรา
ดูฮะดูมันเต้นนะฮะท่านผู้ชมฮะดูมันจะเอาหน้าผมให้เห็น อย่าพึ่งนะฮะขอสองพันไลค์ของแค่พันไลค์ก็พอฮะ ไปละฮะแค่นี้ละฮะท่านผู้ชมฮะสองพันไลค์ก็พอฮะ
ปิดเอาเปิด
นี่ครึ่งหน้าก็พอนี่ฮะ ถ่ายถ่ายแค่ดังก็พอฮะพอละฮะมา ไปฮะ